สวัสดีครับผม คลิปนี้พามาดูปลาไม่รู้มีหรือเปล่าครับแกหลอกผมมาหรือเปล่า วันนี้มากับพี่เล้งครับ เดินมาก่อนกันเลยว่าฝนตก มีน้ำไหลผ่านนาจากที่นาแห้งๆนะครับว่ามีตะข่ายติดไหมเอ้ยมีปลาติดไหม ดูครับน้ำไหลพี่น้อง อ๋อเดี๋ยว ดูปลาพี่น้องพอด โอ้โหเต็มเลยครับเต็มปากบ่อเลยพี่น้อง ดูครับดูครับ ดูครับเยอะขนาดเยอะขนาดเต็มไอ้เนี้ยเลยครับ จากที่นาแห้ง นะครับฝนลงมาหนักเมื่อคืน น้ำไหลอีกแล้วดูปลาครับ ปลาน่าจะมาจากนาไหนที่ น้ำยังไม่แห้งนะครับ ปลาลงครับลมหนาวมาด้วย นี่ครับ ปลาซิว ปลาซิวเต็มอันเนี้ย พี่น้องเยอะขนาดเยอะขนาด นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง ผมเดินล่วงหน้ามาก่อน พี่เล้งครับ กรอยไหม นี่ โอ้ว่าอันนี้เลย
จกเลยครับจก
เจ้าใคร
ไปไหน
โอ้ยพี่น้องดูเต็มเต็มเต็ม เริ่มค่าเฮ้ยนะ นี่ดิ เริ่มค่าเฮ้ย
ข้าวหมด
อ๋อเมื่อก่อนหน้านี้แห้งหมดแล้วครับตกเมื่อคืน
แห้งหมดแล้ว หมด
ดูพี่น้องดูสภาพ ฝนตกมาดูข้าวนอนหมดเลยครับ
นี่ของภัยแล้ง
ฮะ
ทางนี้ภัยแล้งทางนี้เขาไม่ให้
อ๋อฝั่งนี้ภัยแล้งฝั่งนี้น้ำท่วม
ทางนี้น้ำท่วมเขาไม่ให้
นี่คน ละฝั่ง
ทำไม
โอ้ยเดี๋ยวแอบดูปลาก่อนพี่น้องเยอะมาก
มันดู
โอ้ยดูครับดู อุ๊ยปลาหมอเยอะเลยอะ ดูครับ ปลาพี่น้อง เยอะมากเยอะมาก ยังอะไรไหลลงแบบ ดูครับ น้ำใสมากน้ำใสด้วยครับ เป็นฝนเพิ่งมาเมื่อคืนครับน้ำใสมาก ดูแบบมาอย่างกับกองทัพอ่ะ นี่เป็นปลาขาวปลากระดีปลาหมอครับ โอ้ยดูตรงนี้พี่น้อง เยอะขนาดเยอะขนาด ดูครับ เต็มอะเนี้ยเต็มอะเนี้ย นะบรรยากาศบ้านเราพี่น้องฝนมาก็ ทั้งไอ้แคะด้วยครับทั้งได้ปลาด้วยเอ้า เดี๋ยวค่อยยกครับเดี๋ยวค่อยยก เดี๋ยวไปดูไซก่อนว่ามีไซข้างล่างอีก ไปดูนะครับน่าจะเยอะ
เจียงเสียนี่เจียงมกรอง
ดูครับโอ้โหพี่น้อง ลมหนาวลมหนาวครับฝนตกปุ๊บหนาวเลย จะไปดูไซกัน
บางทีโดรนนี่ข้ามอนหลี
บอกตอนเกี่ยวไม่มีน้ำแล้ว คืนเดียวครับหนักมากครับ ผมยังได้ยินเสียงฟ้าร้องเลยคึมคึมคึมมาทางนี้ ดูครับ ปลาวิ่ง โอ้มันมาตามนา มันจะมีบางนาที่ยังไม่แห้งนะครับนี่ ปลามันขึ้นครับขึ้นแล้วก็หาที่ลง
มันก็
พี่น้องมาลุ้นใส่กันก่อนครับ ตู้ดิตู้ได้ไง ใส่ใส่ใส่
จบ
มีลงไหมมีลงไหมตรงนี้
ព្រឹកមិញលងក៏វិទឹកលិចអានេះនោះព្រឹកមិញ
มีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับ
អូឃើញតែក្តាម
ปุ๊บปุ๊บกระดามครับกระดาม
ត្រូលតិច
อ้าวเราได้ปูได้หอยอยู่ครับ
នោះមាន តែពូយោបង
โอ้จับไปเลยนี่ หอยเยอะเลยพี่น้องหอยเยอะเลยครับ
ក្តាមមកចុះអានេះទុកណា
อ๋อ
ว่าถ้ากระดามอะไรอันนี้นะ
หอยมันอุดรูไว้ปลาไม่เข้าอีก
เออ อยาก
อ้าวเดี๋ยวดูครับดูเอาไปหมดเลย
เดี๋ยวต้นเนาะ
<laughs> อะไรติดเอาไปหมด มา
เออมันนกต้องโตเนี่ย
นะครับเรามายกกันครับพี่น้อง
นี่นกคางคาง
เห็นข้างหน้าอยู่เยอะขนาดนี้เดี๋ยวมาดู ด้านหลังครับ
เออนกเป็นทอน
ว้าอยู่เต็มท่อบาด อยู่เต็มท่อเลยครับข้างใน อันนี้น่าจะเยอะเลยพี่น้องน่าจะเต็มแล้วครับ มา เริ่มยกแล้ว จากไม่มีน้ำ คืนเดียวครับน้ำมาเต็มเลยครับมีปลามาอีก โอ้โห พี่น้องเห็นแล้วครับ อ๋อดู ขาวจั๊วะขาวจั๊วะเลยครับ
เจ้าอย่างเงี้ยเนาะ เอลเลยแกงบาน
นะครับ โอ้ ลูกปลาขาวครับ พี่น้อง มีปลาช่อนนะครับมีปลาช่อนดิ้น
ปลาหมอลงก็เนี่ย
โอ้ยจะได้ปลาหมอเยอะดีพี่น้องไปปักเบ็ด เดือนมืดปักเบ็ดแต่ปรากฏ
มันไม่พอเน่าเนาะฝากสรยาททั้งหมดเลย
ปาดจะฝากผมทั้งหมดพี่น้องโอ้โห เป็นกระสอบนะนี่ ดูครับ ดู
บ้านเธอสรามมุนนะมัน
เต้ เดี๋ยวดูครับ
ดีมั้ง
ดูนะครับ เราที่ใส่นะครับ นะพี่น้อง
ในบ้านก็มาเลิกเชอรี่มันน้องมาทำที
เดี๋ยวบอกว่าการมัดไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
สงสัยโดนเขาไปแล้วเมื่อคืน ฝนตกตอนกลางคืนครับ
โอ้มือ
อ๋อจะเทใส่สอบแล้วนะครับพี่น้อง ปึ๊บเดี๋ยวเราไปมาดูในสอบกันพี่น้อง วิธีการเทนะครับ มาคนเดียวก็จะเทประมาณนี้
เกลื่อนเกลื่อนก่อน
จรอนเกลื่อน แปลว่า
อยู่
เยอะอยู่ ดูครับดูครับพี่น้อง พรเททีละครึ่งครับ จับไว้จับไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลำบากคุณแม่อยู่บ้านอีกแล้วนะ
เอาแล้วครับลำบากแล้วครับลำบากคนทำไปจอมเลยแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วปุ๊บ ดูครับดูครับปุ๊บปุ๊บ สิ่งที่จะเห็นต่อหน้าต่อตาตรงนี้ก็ไอ้ยอ พี่น้อง โอ้โห ปลาหมอเต็มเลยครับ โอ้สดสดโอ้สดมากเลยพี่น้องดูดูดู ดูครับโอ้โหเดี๋ยวเราเปิดนะ โอ้ ครับ ดูครับดูครับโอ้ยดูครับปลาติดตะข่ายติด อันนี้ครับฝนมาใหม่ครับฝนใหม่ฝนทิ้งท้ายทิ้งช่วงไม่ใช่ทิ้งช่วง <laughs> ฝนทิ้งท้ายครับ เยอะขนาดพี่น้องดูปลาหมอดูปลาหมอเต็มเลย อันเนี้ยอันเนี้ยเลยครับอ๋อ ดูครับเพิ่งยกเมื่อกี้เองครับ อันนี้ยกให้ดูตรงนี้เข้าอีกแล้ว
อืม อืม
เข้าอีกแล้วครับปาด
มาวัดนะมึง ทำอะไรเลย
ตอนเย็นน่าจะเข้าอีกเยอะเลยครับ ดูครับข้างหน้ายังอยู่เต็มเลย ดูครับเหมือนเดิมเลยครับข้างหน้ายังเหมือนเดิม เต็มเต็มเต็ม แค่นี้แหละครับผมพี่น้องโอ้ปลาเยอะจริงครับปลาเยอะจริง